พิกัดอยู่ที่
หมู่บ้านช้าง
บ้านหมู่บ้านช้างครับ
ข้าวโพดกลาง
อ่า ครับสนใจอยากได้เอาทะ ว้าวอันนี้เป็นงาช้างแท้ทั้งหมดเลยนะครับ
งาช้างของแท้
เนี่ยครับ ใครสนใจอยากได้นะครับ
อันนี้เป็นหาง
ทักทักได้ครับทักทักได้ พ่อค้าส่งให้ไหม
ส่งได้
อ่าเขามีส่งให้ครับใครอยากได้อะไรเนี่ย
เดี๋ยวนี้เร็ว
เนี่ยให้ดูครับไอ้นี่เป็น
หาง
หางช้าง
อ่าหางดอก
อ่าครับหางดอกเนาะ
อืม
นี่
อันนี้เป็นงาพันหางอันนี้งาอย่างเดียว
อันนี้เป็นงาไหนครับใครสนใจตัวไหนก็ ทักสอบถามราคาได้ เดี๋ยวพ่อค้ามีจัดส่ง
อย่างนั้นแปดร้อยครับอย่างนั้นห้าร้อยงาอย่างเดียวนี่งาพันหางห้าร้อยถ้าหางอย่างเดียวนี่สามร้อย มันอยู่ที่ขนาดเล็กใหญ่ อยู่ที่ความหนา
สวยๆทั้งนั้นเลยครับ
ถ้าเส้นเดียวอันนี้ร้อยห้าสิบอันนี้สองร้อยห้าสิบ
No kind. Yeah, because I never see before.
ไม่อยากรู้ผมบอกว่าผม
ที่เห็นนี่ครับอยู่ที่พิกัดอยู่ที่
หมู่บ้านช้าง
บ้านหมู่บ้านช้างครับ
ข้าวโพดกลาง
อ่า ครับสนใจอยากได้เอาสอบถามพ่อค้าเองครับรบกวนขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สามเก้าสอง
สามเก้าสอง
ห้าสามตัว
ห้าสามตัวอ่าครับ
เจ็ดตัวหนึ่ง
แล้วก็เจ็ด
ตัวหนึ่ง
อ่าครับสนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับ คุณลุงอยู่ที่หมู่บ้านช้างครับเนี่ยตรงที่แสดงช้างเลยครับ โอเคครับ